อี พี สองพันสองร้อยห้าสิบสาม คำพิพากษาศาลฎีกาที่ หนึ่งศูนย์สองศูนย์ ทับ สองพันหนึ่งร้อยหกสิบสาม พนักงานอัยการจังหวัด สว่างแดนดิน โจทก์ นายออ่าง จำเลย โจทก์ฟ้องขอให้ลงโทษจำเลยตามประมวลกฎหมายอาญา มาตรา สามสิบสาม แปดสิบ สองร้อยแปดสิบแปด สามร้อยเจ็ดสิบเอ็ด ริบอาวุธมีดของกลาง จำเลยให้การรับสารภาพ ในข้อหาพาอาวุธไปในเมืองหมู่บ้านหรือทางสาธารณะโดยไม่มีเหตุสมควร ส่วนข้อหาอื่นนอกจากนี้ ให้การปฏิเสธ แต่เมื่อสืบพยานโจทก์จำเลยเสร็จ จำเลย ขอถอนคำให้การเดิม และให้การใหม่เป็น รับสารภาพ ศาลชั้นต้นพิพากษาว่า จำเลยมีความผิดตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา สองร้อยแปดสิบแปด ประกอบมาตรา แปดสิบ เจ็ดสิบสอง และมาตรา สามร้อยเจ็ดสิบเอ็ด การกระทำของจำเลยเป็นความผิดหลายกรรม ต่างกัน ให้ลงโทษทุกกรรมเป็นกระทงความผิดไปตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา เก้าสิบเอ็ด ฐานพยายามฆ่าผู้อื่นโดยบันดาลโทสะจำคุกเจ็ดปี ฐานพาอาวุธไปในเมืองหมู่บ้านหรือทางสาธารณะโดยไม่มีเหตุสมควรปรับ หนึ่งพัน บาท ความผิดฐานพยายามฆ่าผู้อื่นโดยบันดาลโทสะ จำเลยให้การรับสารภาพ ภายหลัง สืบพยานเสร็จแล้วเป็นประโยชน์แก่การพิจารณา มีเหตุบรรเทาโทษ ลดโทษตามประมวลกฎหมายยามาตรา เจ็ดสิบแปด ให้หนึ่งในสาม คงจำคุก สี่ปี แปดเดือน ความผิดฐานพาอาวุธไปในเมืองหมู่บ้าน หรือทางสาธารณะโดยไม่มีเหตุสมควร จำเลยให้การรับสารภาพเป็นประโยชน์แก่การพิจารณา มีเหตุบรรเทาโทษ ลดโทษตามประมวลกฎหมายยามาตรา เจ็ดสิบแปด ให้กึ่งหนึ่ง คงปรับ ห้าร้อย บาท รวมจำคุก สี่ปี แปดเดือน และปรับ ห้าร้อย บาท โทษจำคุกให้รอการลงโทษไว้มีกำหนด สาม ปี ให้คุมความประพฤติจำเลย มีกำหนด สอง ปี โดยให้ไปรายงานตัวต่อพนักงานคุมประพฤติ สามเดือนต่อครั้ง ให้ทำงานบริการสังคม และสาธารณประโยชน์ตามที่พนักงานคุมประพฤติเห็นสมควร มีกำหนด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา ห้าสิบหก ไม่ชำระค่าปรับให้จัดการตามประมวลกฎหมายอาญา มาตรา ยี่สิบเก้า สามสิบ ริบอาวุธมีดของกลาง โจทก์อุทธรณ์ ศาลอุทธรณ์ภาคสี่พิพากษาแก้เป็นว่า จำเลยมีความผิดตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา สองร้อยแปดสิบแปด ประกอบมาตรา แปดสิบ ลดโทษฐาน พยายามฆ่าผู้อื่น จำคุก สิบ ปี จำเลยให้การรับสารภาพ ภายหลังสืบพยานเสร็จแล้ว เป็นประโยชน์แก่การพิจารณา มีเหตุบรรเทาโทษ ลดโทษตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา เจ็ดสิบแปด ให้หนึ่งในสาม คงจำคุก หก ปี แปด เดือน เมื่อรวมกับโทษในความผิดฐาน พาอาวุธไปในเมือง หมู่บ้าน หรือทางสาธารณะโดยไม่มีเหตุสมควรแล้ว เป็นจำคุก หก ปี แปด เดือน และปรับ ห้าร้อย บาท ไม่รอการลงโทษ จำคุก นอกจากที่แก้ ให้เป็นไปตามคำพิพากษาศาลชั้นต้น จำเลยฎีกา ศาลฎีกาวินิจฉัยว่า ข้อเท็จจริงที่คู่ความ ไม่โต้แย้งกันในชั้นฎีการับฟังเป็นยุติว่า ก่อนเกิดเหตุคดีนี้ประมาณ สี่ ปี นายบรรเลงผู้เสียหาย เคยถูกดำเนินคดีข้อหากระทำอนาจารภรรยาจำเลย ในวันเวลาและสถานที่เกิดเหตุตามฟ้อง จำเลยใช้มีดเป็น อาวุธ ปาดที่ลำคอผู้เสียหายเป็นแผลยาวประมาณ หก เซนติเมตร ลึก สองถึงสาม มิลลิเมตร หลังเกิดเหตุเจ้าพนักงานยึดมีด ที่จำเลยใช้ก่อเหตุเป็นของกลาง สำหรับความผิดฐานพา อาวุธไปในเมืองหมู่บ้านหรือทางสาธารณะโดยไม่มีเหตุสมควร ไม่มีคู่ความฝ่ายใดอุทธรณ์ จึงยุติไปตามคำพิพากษา ศาลชั้นต้น คดีมีปัญหาที่ต้องวินิจฉัยตามฎีกาของจำเลยประการแรกว่า การกระทำความผิดฐาน พยายามฆ่าผู้อื่นพยายามฆ่าผู้เสียหายของจำเลย เป็นการกระทำโดยบันดาลโทสะหรือไม่เห็นว่า แม้ตามประมวลกฎหมายวิธีพิจารณาความอาญาจะไม่ได้บัญญัติไว้ชัดแจ้งว่า หน้าที่นำสืบหรือ ภาระการพิสูจน์ในคดีอาญาเป็นหน้าที่ของคู่ความฝ่ายใดก็ตาม แต่ตามประมวลกฎหมายวิธีพิจารณาความอาญา มาตรา สิบห้า บัญญัติว่า วิธีพิจารณาข้อใดซึ่งประมวลกฎหมายนี้ มิได้บัญญัติไว้โดยเฉพาะ ให้นำบทบัญญัติแห่งประมวลกฎหมาย วิธีพิจารณาความแพ่ง มาใช้บังคับเท่าที่พอจะใช้บังคับได้ และตามประมวลกฎหมายวิธีพิจารณาความแพ่งมาตรา แปดสิบสี่ทับหนึ่ง บัญญัติว่า คู่ความฝ่ายใดกล่าวอ้างข้อเท็จจริง เพื่อสนับสนุน คำคู่ความของตน ให้คู่ความฝ่ายนั้นมีภาระการพิสูจน์ข้อเท็จจริงนั้น ดังนั้น เมื่อโจทก์ฟ้องกล่าวหาว่าจำเลยกระทำความผิด ถ้าจำเลยให้การปฏิเสธ ภาระการพิสูจน์ย่อมตกแก่โจทก์ แต่คดีนี้ จำเลยให้การรับสารภาพ อันเป็นการยอมรับข้อเท็จจริงตามฟ้องโจทก์ แต่ อ้างเหตุลดหย่อนโทษว่ากระทำความผิดโดยบันดาลโทสะ ภาระการพิสูจน์ในประเด็นดังกล่าวย่อมตกแก่จำเลย ที่จะต้องนำสืบให้เห็นว่า ผู้เสียหาย ข่มเหงจำเลย อย่างร้ายแรง โดยเหตุอันไม่เป็นธรรมอย่างไร อันจะทำให้การกระทำของจำเลยเป็นการกระทำโดยบันดาลโทสะ ตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา เจ็ดสิบสอง แต่คดีนี้ข้อเท็จจริงจากทางนำสืบของจำเลย คงได้ความแต่เพียงว่า ขณะจำเลย ขับรถจักรยานยนต์ผ่านบริเวณที่เกิดเหตุ ได้ยินเสียงคนร้องเรียก ซึ่งจำเลยคิดว่าคือผู้เสียหาย เรียกจำเลยว่า มึง คือ ชั่วแท้ แต่จนกระทั่งปัจจุบันจำเลย ยังไม่ทราบว่าใครเป็น คนร้องเรียกจำเลยดังกล่าว และได้ความจาก นายศรีใส ประจักษ์พยานอีกปากหนึ่งของจำเลยเบิกความตอบโจทก์ถามค้านว่า เมื่อพยานเห็นจำเลยขับรถจักรยานยนต์ผ่านมา พยานตะโกนเรียกจำเลย โดยผู้เสียหาย ไม่ได้ตะโกนเรียกเพราะผู้เสียหายไม่น่าจะเห็นจำเลยเนื่องจากผู้เสียหายนั่งหันหลังให้กับถนน และในวันเกิดเหตุพยาน ไม่ได้ยินว่ามีใครตะโกนเรียกจำเลยในลักษณะด่า คงมีเพียง พยานตะโกนเรียกจำเลยเพื่อชวนดื่มสุราเท่านั้น อันทำให้ข้อกล่าวอ้างดังกล่าวของจำเลยถูกหักล้าง โดยพยานเอง พยานหลักฐานจำเลยจึงมีน้ำหนักน้อย และไม่เพียงพอให้รับฟังว่าผู้เสียหายร้องด่าจำเลยว่า มึงคือชั่วแท้ หรือกระทำด้วยประการใดอันเป็นการข่มเหงจำเลยอย่างร้ายแรง ด้วยเหตุไม่เป็นธรรม ที่ศาลอุทธรณ์ภาคสี่วินิจฉัยว่า พยานหลักฐานจำเลยฟังไม่ได้ว่าการกระทำของจำเลย เป็นการกระทำโดยบันดาลโทสะตามกฎหมายนั้น ศาลฎีกาเห็นพ้องด้วย ฎีกา ของจำเลยในข้อนี้ ฟังไม่ขึ้น ปัญหาที่ต้องวินิจฉัยตามฎีกาของจำเลย ประการ ต่อไปมีว่า มีเหตุสมควร ลงโทษสถานเบาและรอการลงโทษ จำคุกให้แก่จำเลยหรือไม่เห็นว่า คดีนี้ ศาลอุทธรณ์ภาคสี่วางโทษจำคุกจำเลยในความผิดฐานพยายามฆ่าผู้อื่นในอัตราโทษขั้นต่ำตามที่กฎหมายบัญญัติไว้ และยัง ลดโทษตามประมวลกฎหมายยามาตราเจ็ดสิบแปด ให้อีก หนึ่งในสาม อันเป็นคุณแก่จำเลยมากแล้ว ไม่มีเหตุที่ศาลฎีกาจะ วางโทษจำเลยให้เบากว่าที่ศาลอุทธรณ์ภาคสี่กำหนดอีก และเนื่องจาก ความผิดฐานพยายามฆ่าผู้อื่น ศาลลงโทษจำคุกเกินห้าปี จึงไม่อาจรอการลงโทษจำคุก ให้แก่จำเลยตามประมวลกฎหมายยามาตราห้าสิบหกได้ที่ศาลอุทธรณ์ภาคสี่พิพากษา ลงโทษจำเลยโดยไม่รอการลงโทษจำคุกมานั้น ศาลฎีกาเห็นพ้องด้วย ฎีกาของจำเลย ในข้อนี้ ฟังไม่ขึ้นเช่นกัน พิพากษายืน กฎหมายที่เกี่ยวข้อง ประมวลกฎหมายอาญา มาตราเจ็ดสิบสอง ผู้ใดบันดาลโทสะโดยถูกข่มเหงอย่างร้ายแรงด้วยเหตุอันไม่เป็นธรรม จึงกระทำความผิดต่อผู้ข่มเหงในขณะเห็นในขณะนั้น ศาลจะลงโทษผู้นั้นน้อยกว่าที่กฎหมายกำหนดไว้สำหรับความผิดนั้นเพียงใดก็ได้ ประมวลกฎหมายวิธีพิจารณาความอาญา มาตราสิบห้า วิธีพิจารณาข้อใดซึ่งประมวลกฎหมายนี้มิได้บัญญัติไว้โดยเฉพาะ ให้นำบทบัญญัติแห่งประมวลกฎหมายวิธีพิจารณาความแพ่ง มาใช้บังคับเท่าที่พอจะใช้บังคับได้ ประมวลกฎหมายวิธีพิจารณาความแพ่ง มาตราแปดสิบสี่ทับหนึ่ง คู่ความฝ่ายใดกล่าวอ้างข้อเท็จจริง เพื่อสนับสนุน คำคู่ความของตน ให้คู่ความฝ่ายนั้นมีภาระการพิสูจน์ข้อเท็จจริงนั้น แต่ถ้า มีข้อสันนิษฐานไว้ในกฎหมายหรือมีข้อสันนิษฐานที่ควรจะเป็น ซึ่งปรากฏจากสภาพปกติธรรมดาของเหตุการณ์ เป็นคุณแก่คู่ความฝ่ายใด คู่ความฝ่ายนั้นต้องพิสูจน์เพียงว่า ตนได้ปฏิบัติตามเงื่อนไขแห่งการที่ตน จะได้รับประโยชน์จากข้อสันนิษฐานนั้น ครบถ้วนแล้ว